บัดเดี๋ยวนี้ วิญญาณละอ่อนน้อย ได้ปิกมาหาหมู่เฮาแล้วเนอะ
ถ้า I จะ acting แบบโดนผีเด็ก Gen Alpha สิงให้มันดู seamless เนี่ย อันดับแรกเลยคือเราต้องศึกษาศัพท์ Gen Alpha ของไอชิง ให้ fluently ก่อน Ohio วิปริต Riz มีเสน่ห์ Slay เจ๋งโคตร God สุดยอด Brain rot สมองเน่าเพราะเล่นเน็ต Gad ตื่นเต้นเป็นบ้า Sigma เท่จริงๆ It's giving ที่เป็นอยู่ Delulu มโน LMAO ขลังกิ้ง Cringe จะกระดือยกระดือย
เฮ้ย โหอย่างกระท่องไปสอบอะ
เนี่ยมาไฟ you ก็อย่าลืมไป practice บทถูกผีหมาสิงด้วยนะ เอาเลยเริ่ม ดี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 
บัดเดี๋ยวนี้ ขอเจิญวิญญาณของหมาน้อย น้องลูก้า ที่คนพรอินทเมธ และวิญญาณของละอ่อนน้อย ไอชิงตรีดังอินทเมธ มาสิงสถิตอยู่เปียงปุงแห่งนี้เนอ
เธอ มันจะได้ผลไหมอะ
ใจเย็นก่อนนาฏ ลองดูสักตั้ง
ลุงเล่นแม่งโคตรเนียนเหมือนโคตรๆอ่ะ
โอ้ยพี่จอยเบาๆค่ะ
Hello ไม่พ่อ ไม่แม่ ไม่ยาย พวกยูเป็นไงกันบ้าง
บัดเดี๋ยวนี้ วิญญาณละอ่อนน้อย ไอชิงที่ตายไป ได้ปิกมาหาหมู่เฮาแล้วเนอะ
สามารถรับชม UnlimitedLoveTheSeries ได้ทาง YouTube MGI BEYOND ทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกาและรับชมเวอร์ชัน UNCUT บน onegrand.vip เวลา 22 นาฬิกาเท่านั้น